สวัสดีครับ ยังอยู่กับ CHAYON Channel ในตอนท่องถิ่นแดนไทย คลิปนี้เสนอตอนแอ่วเหนือ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่ติดตามช่องของเรามาโดยตลอด ยังไงก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้ เราจะพูดถึงภูมิศาสตร์ สถานที่สำคัญ ประเพณีและวัฒนธรรมของทางภาคเหนือครับ ภาคเหนือตั้งอยู่ที่ละติจูดที่ สิบเจ็ด องศา แปด ลิบดา ถึง ยี่สิบ องศา ยี่สิบเจ็ด ลิบดาเหนือ และลองติจูด เก้าสิบเจ็ด องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดา ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดาตะวันออก มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยพื้นที่ เก้า จังหวัด ได้แก่ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน และอุตรดิตถ์ อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดกับประเทศเมียนมา และประเทศลาว ทิศตะวันออกติดต่อกับประเทศลาว ทิศใต้ติดต่อกับภาคกลาง และทิศตะวันตกติดต่อกับประเทศเมียนมา ลักษณะภูมิประเทศ ภาคเหนือมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขากระจายอยู่ทั่วไป และยาวต่อเนื่องกันเป็นทิวเขา ส่วนใหญ่วางตัวเป็นแนวยาวจากทางเหนือลงไปทางใต้ ระหว่างภูเขาเป็นหุบเขา และมีที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดเล็ก ทิวเขาที่สำคัญได้แก่ ทิวเขาแดนลาว ทิวเขาถนนธงชัย ทิวเขาขุนตาล ทิวเขาผีปันน้ำ ทิวเขาหลวงพระบาง แม่น้ำ เนื่องจากลักษณะของภาคเหนือที่มีทิวเขาที่สลับซับซ้อน และเป็นพื้นที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ จึงเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของแม่น้ำสายต่างๆ เช่น แม่น้ำปิง วัง ยม น่าน อิง และแม่น้ำกก แอ่งที่ราบ เป็นแอ่งแผ่นดินที่เกิดจากการทรุดตัวของเปลือกโลก มีการสะสมของดินตะกอนที่แม่น้ำพามาทับถมกัน จนเป็นที่ราบที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่าน เป็นที่ราบที่มีบริเวณกว้าง เช่น แอ่งที่ราบเชียงใหม่ลำพูน แอ่งที่ราบลำปาง แอ่งที่ราบพะเยา แอ่งที่ราบแพร่ แอ่งที่ราบน่าน แอ่งที่ราบเชียงราย ลักษณะภูมิอากาศ สภาพอากาศเป็นแบบร้อนชื้นสลับแล้ง อุณหภูมิเฉลี่ยต่อปี ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ปริมาณฝนเฉลี่ยต่อปี ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ฤดูมีสามฤดูคือ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว และเนื่องจากภาคเหนือมีลักษณะส่วนใหญ่เป็นภูเขาและทิวเขาสูง ประกอบกับที่ตั้งอยู่ที่ละติจูดสูงกว่าทุกภาค จึงทำให้อากาศหนาวเย็นกว่าภาคอื่นๆ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว ลักษณะทางกายภาพของดิน ดินส่วนใหญ่จะเป็นดินปนทราย มีความอุดมสมบูรณ์ปานกลางถึงต่ำ เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงและเป็นที่สูง จึงมีหน้าดินตื้น เมื่อฝนตกจึงมีความเสี่ยงต่อการถูกชะล้างและพังทลายของหน้าดินสูง ทำให้แร่ธาตุน้อย มีกรวด และเศษหินปนอยู่มาก ส่วนบริเวณแอ่งที่ราบ มีการสะสมของดินตะกอน ดินจึงมีความอุดมสมบูรณ์ สามารถใช้เป็นพื้นที่ทางเกษตรกรรมได้ดี แหล่งน้ำ ภาคเหนือมีแม่น้ำสำคัญหลายสาย แม่น้ำปิง มีต้นน้ำในทิวเขาแดนลาว เขตจังหวัดเชียงใหม่ แม่น้ำวังมีต้นน้ำในทิวเขาผีปันน้ำ จังหวัดเชียงราย แม่น้ำยมมีต้นน้ำในทิวเขาผีปันน้ำ และทิวเขาหลวงพระบาง จังหวัดพะเยา แม่น้ำน่านมีต้นน้ำในทิวเขาหลวงพระบาง จังหวัดน่าน เขื่อนมีอยู่สองลักษณะ สร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ในการจัดการน้ำ ได้แก่ เขื่อนกิ่วลม กั้นแม่น้ำวัง ที่จังหวัดลำปาง เขื่อนแม่งัด สมบูรณ์ชล กั้นลำน้ำแม่งัด ซึ่งเป็นสาขาของแม่น้ำปิง จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนเขื่อนอเนกประสงค์ ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วย ได้แก่ เขื่อนสิริกิติ์ กั้นแม่น้ำน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์
Wow!
แหล่งน้ำที่เป็นน้ำตก น้ำตกแม่สุรินทร์ ขุนยวม แม่ฮ่องสอน น้ำตกแม่ยะ เชียงใหม่ น้ำตกแม่กลาง เชียงใหม่ แหล่งน้ำธรรมชาติอื่น ได้แก่ กว๊านพะเยา จังหวัดพะเยา ป่าไม้ พื้นที่ป่าไม้ของภาคเหนือ มีความหลากหลาย อันเนื่องจากระดับความสูงภูมิอากาศที่ค่อนข้างเย็น ป่าไม้ของภาคเหนือจึงแบ่งออกเป็นสองประเภท คือป่าไม้ไม่ผลัดใบและป่าไม้ผลัดใบ ป่าไม้ไม่ผลัดใบ เป็นป่าดิบเขา ดิบแล้ง ป่าสนเขา พันไม้ที่พบไม้ตะเคียน ยางนา กระบาก สะเดาช้าง และสน ป่าไม้ผลัดใบ เป็นป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง พันไม้ที่พบ ประดู่ ชิงชัน เต็ง รัง ตะแบก พยุง สัตว์ป่า ก็มีค่าง ลิง กวางผา เลียงผา หมีดำ นกปากช้อนหน้าขาว นกหัวขวานด่าง นกพญาไฟ นกปลอดภูเขา แร่ เป็นประเภทโลหะ ได้แก่ดีบุก พบที่แม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ทังสเตน พบที่แม่ฮ่องสอน เชียงราย ลำปาง แมงกานีส พบที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง ทองคำ พบที่เชียงราย ลำปาง แพร่ แร่ที่เป็นอโลหะได้แก่ฟลูออไรด์ พบที่ลำพูน เชียงดินขาว ที่ลำปาง แร่ที่เป็นพลังงาน ถ่านหิน พบที่ลำปาง เชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน หินน้ำมัน พบที่ลำพูน น้ำมันดิบ พบที่เชียงใหม่ แร่รัตนชาติ พลอย พบที่จังหวัดแพร่ ทรัพยากรและสถานที่สำคัญ ดอยหลวงเชียงดาว ดอยตุง น้ำพุร้อน แจ้ซ้อน ออนเซ็นลำปาง
Wow!
ถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอน ดอยสุเทพ ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร
Yahoo!
ภูชี้ฟ้า หน้าผาที่เป็นแนวยาว ปลายยื่นไปในอากาศ
Wow!
และมาถึงเรื่องสุดท้าย ประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีของภาคเหนือเกิดจากการผสมผสานการดำเนินชีวิตและศาสนาพุทธ ความเชื่อเรื่องการนับถือผี ส่งผลทำให้มีประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของประเพณีที่จะแตกต่างกันไปตามฤดูกาล ภาคเหนือจะมีงานประเพณีในรอบปีแทบทุกเดือน ประเพณีที่สำคัญ สงกรานต์ แห่นางแมวอยู่ระหว่างเดือนพฤษภาถึงสิงหา เป็นช่วงของการเพาะปลูก หากปีใดฝนแล้งไม่มีน้ำ จะทำให้นาข้าวเสียหาย ชาวบ้านจึงพึ่งพาสิ่งเหนือธรรมชาติ เช่น การทำพิธีขอฝน โดยการแห่นาง โดยมีความเชื่อว่าหากกระทำเช่นนั้น จะช่วยให้ฝนตก ปอยน้อย บวชลูกแก้ว ปอยส่างลอง นิยมจัดภายในเดือนกุมภาถึงเมษา ในพิธีบวชจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ มีการแห่ลูกแก้วหรือผู้บวช ที่จะต้องแต่งตัวอย่างสวยงาม เลียนแบบเจ้าชายสิทธัตถะตามคติ เพราะถือคตินิยมว่าเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จออกบวชจนตรัสรู้ และนิยมให้ลูกแก้วขี่ม้า ขี่ช้าง หรือขี่คอคน ปัจจุบันประเพณีบวชลูกแก้ว ที่มีชื่อเสียงคือประเพณีบวชลูกแก้วที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประเพณียี่เป็ง หรือวันเพ็ญเดือนยี่
Wow!
ประเพณีแข่งเรือยาว และถ้าพูดถึงประเพณีวัฒนธรรมขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของอาหารการกิน คล้ายกับคนอีสาน คือกินข้าวเหนียวและปลาร้า ซึ่งภาษาเหนือเรียกว่าข้าวนึ่ง ส่วนกรรมวิธีการปรุงอาหารของภาคเหนือจะนิยมการต้ม ปิ้ง แกง ไม่นิยมใส่น้ำมัน ส่วนอาหารขึ้นชื่อ ที่เรียกว่าถ้าได้ไปเที่ยวต้องไปลิ้มลองได้แก่ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง น้ำพริกน้ำปู ไส้อั่ว แกงโฮะ แกงฮังเล แคบหมู ผักกาดจอ ลาบหมู ลาบเนื้อ จิ้นส้ม ข้าวซอย และขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็นต้น ขอบคุณสำหรับการรับชม และติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ